บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าวันนี้พลิกกลับมาบวกได้เล็กน้อยค่ะ หลังจากที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบ จุด แต่อย่างไรก็ตามนักลงทุนนั้นยังคงกังวลเรื่องของปัญหาหนี้สินของสหรัฐและยุโรปค่ะ ตลาดหุ้นไทยเช้านี้ยังปรับตัวลดลงแต่ว่าสามารถพลิกกลับในแดนบวกได้ในช่วงท้ายตลาด มีแรงซื้อจากหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ หลังหลังดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์เช้านี้กลับมาบวกได้ หนึ่งร้อยหกสิบ จุดส่วนตลาดหุ้นภูมิภาคนั้นร่วงแรงกันทั่วหน้าตามตลาดหุ้นดาวโจนส์ที่ดิ่งลึกกว่า ห้าร้อย จุดเมื่อคืนนี้ จากความกังวลปัญหาหนี้สินในยุโรปลุกลาม หลังจากที่มีข่าวลือว่าฝรั่งเศสนั้นอาจถูกปรับลดอันดับเครดิต ดัชนีนิเคอิปิดตลาดภาคเช้าร่วงลงไป หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่สอง จุด อยู่ที่ระดับ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดสามสอง จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงค่ะ ปิดตลาดภาคเช้านั้นปรับลดลงไป สองร้อยแปดสิบหกจุดเก้าเจ็ด จุด อยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ จุด ส่วนดัชนีหุ้นไทยวันนี้ในช่วงเช้านะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบจุดห้าศูนย์ จุด ปรับตัวบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเก้า จุด มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทค่ะ เอ็ม เอ ไอ ค่ะในช่วงเช้าปิดอยู่ที่ สามร้อยสามจุดศูนย์หนึ่ง จุด ปรับตัวบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าสอง จุด มูลค่าการซื้อขาย สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ล้านบาทค่ะ โดย ห้า อันดับที่มีการซื้อขายสูงสุดก็ได้แก่ธนาคารกสิกรไทย ปตท Advanced Info Service ซี พี เอฟ แล้วก็ Jasmine International ค่ะ